อุ้ยดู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 
อุ้ยดู
ดูดู ดูเห็นตัวเลยดู
นี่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 
ดูดูโอ้โห
แม่ เต็มโบ๊ะเลยนี่นะ <laughs> ลุงวินนะ ให้ลุงวินไป
โน่จะไม่ได้โชว์เลยเหรอได้โชว์อยู่เหรอ ภาษาคำเมืองวันนี้ถือเสนอคำว่ามาแล้วใจ มาแล้วใจคือคำว่าคาใจ <laughs> ภาษาไทยคือคาใจดู นี่ ดูปลานิล ใหญ่ปะใหญ่หยาบปลานิลนะ ก็ กราบสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านผมลุงเล่สะพายคันมโหรสพของคนชอบตกปลา <laughs> วันนี้พาเพื่อนๆมาตกปลาตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ผมเคย เข้ามาตกนานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มาตกนะครับห่างไปประมาณเกือบเดือนกว่าๆนะครับก็ผมก็ลงคลิปล่าสุดก็คือคลิปที่ผมผมมาอ่อยเหยื่อให้เพื่อนๆดูวิธีการอ่อยที่ถูกต้องก็คือเอาอาหารผสมกับ ดินแล้วก็อ่อยลงไปผมอ่อยไประยะสี่ห้าผมก็ตกระยะสี่ห้านะครับวันนี้ตกระยะสี่ห้า ใช้คันระยะสี่ห้าของออสมี่แบ็คพิงนะครับผมแล้วก็สายเมน สายเมนเนี่ยสิบห้าปอนด์นะชิ่งหน้าก็เป็นแปดปอนด์นะครับมีชิ่งยาวสามสิบห้ากับสี่สิบห้าเซนนะครับขอเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ใช้ทุ่น ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะทุ่นตัวที่ข้างล่างนะครับผม นี่ฮะญาติโยมเขาอยู่ในนี้ครับนี่ เป็นทรงแบบนี้นะครับ นี่ทรงแบบนี้ นะครับ body อยู่จะเป็นหก แปด สิบอย่างนี้กำลังดีนะฮะจริงๆผมอยากได้หก แปด สิบดีที่สุดนะครับเราจะได้เล่นที่บ่อปลาก็ได้บ่อไม้ธรรมชาติก็ได้นะครับ ตรงนี้น้ำลึกมาก ผมไม่รู้ทำไงก็เลยทำเป็นทุ่นใหญ่ๆมานะได้ผลเดี๋ยวเราดูนะฮะจะได้ผลหรือไม่ได้ผลวันนี้นะครับนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะครับเรามากับนี่ครับเหยื่อไฮเกตชนบทของลุงเล่สะพายคันสามสิบห้าบาทไม่มีขายที่ร้านอาหารร้านเบ็ดนะจ๊ะ อยากได้สั่งมาเลยนะฮะส่ง ราคาส่งคิดตามจริงนะเอาเป็นการเสียเวลา ฮะอ๋อลืมบอกไปผมตั้งตกนะฮะผมวันนี้วิธีการตั้งตกของผมนะครับ เนื่องจากว่าตัว body ตัวนี้มันจะเป็นค่อนข้างจะสูงมากยาวมากนะครับผม อ่าผมตั้งไว้ที่อ่าห้าข้อสีนะครับผม นะตั้งไว้แค่ห้าข้อสีนะครับ แล้วก็เวลาตกมันจะเหลืออยู่ประมาณสามข้อสีเพื่อให้อาหารเนี่ยยกขึ้นจากพื้นเล็กนิดเดียวนะครับไม่ให้ยกสูงมากเพราะว่า ถ้าปลาใหญ่ๆพวกปลานิลตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะขี้ระแวงนะฮะเราจะให้มันยกแค่นิดเดียวหรือถ้าเป็นไปได้คือตั้งห้าตกห้าไปเลยเป๊ะเลยนะฮะ นี่ก็พยายามเซตแล้วนะครับผมเซตไว้ที่ห้าข้อสีตกห้าข้อสีนะจ๊ะเป็นงาน balance เงียบแซบนะตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเงียบไม่มีคนนะแต่ว่าข้างนอกอาจจะได้ยินเสียงนะครับเป็นเสียงงานแข่งเรือตำบลปากแคว เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเนาะมา จะบอกเพื่อนๆว่าเมื่อกี้ผมลืมตั้งกล้อง <laughs> ได้ปลานิลสองตัวโอ้ที่บาย ไปฉี่มาไง ไปฉี่มาถึงแล้วก็เห็นทุ่นลงก็วิ่งลงมาเลย วัดได้มาตัวอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ลงอีกแป๊บนึงตามอีกตัวหนึ่งโอ้ยเสียดาย สองตัวเพื่อนๆไม่ได้เห็นตอนผมงัดโอ้ย เดี๋ยวผมให้ดู อันนั้นก็จะกินละเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม เพื่อนๆครับ ผมจะให้ดู โอ้ยกลัวไม่ได้ปลาอีก ดู นี่ ดูปลานิล ใหญ่ปะใหญ่เงาปลานิลนะ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสองกิโลเองเหรอเวอร์ไปกะน่าจะประมาณกิโลกว่านะครับแล้วก็อีกตัวนึงน่าจะประมาณแปดขีดเก้าขีด เนี่ย ผมไปฉี่มา แล้วผมปิดกล้องก่อนไปฉี่ไงโอ้ยหานี่กลับง่าวอีก คำว่ากลับภาษาไทยแปลว่าอะไรวะเออจังมันเถอะ ได้ป่าครับผมโอเคละ น้องผมเลย สองตัวนะเพื่อนรู้ ตอนแรกโอ้โอ้โอ้ ตอนแรกผมนึกว่ายี่สกตึกมันพุ่งว่ะโอ้โหตัวใหญ่มากเลย อีกตัวหนึ่งตึกปุ๊บนิ่งนิ่งเลยโอ้โห สรุปสองตัว ไม่ได้ถ่ายคลิป หานี่มาแล้วใจ เพี้ยนเพี้ยนกันเลยไม่ได้พอฝีมือลุงผิดเหรอ
หลับไม่หลับวันเนี้ยเลย
โอ้โหอย่าให้พูดเจอวันนี้นะเจ็บแขนเลย
นั่น โอ้โห
ดู ดูดูดู เห็นไหม ผลประกอบการในการที่เราอ่อยไว้ดู เห็นไหม
ปลาอะไรอ่ะ
อันนิน
ไหลใหญ่กว่าวันนั้นที่ให้อีกเนาะใหญ่กว่านั้นอีกนะ ตลกตัวเองไง ไปฉี่แล้วปิดกล้องมาวิ่งไปฉี่นะฉี่เสร็จแล้วก็วิ่งมาเห็นทุ่นกำลังลงลงก็ต้องงัดปลาขึ้นมาเสร็จปุ๊บลงไปอีกตัวนึง หันไปมองกล้องแล้วคุยกล้องได้ปลานะครับเฮียที่ไหนได้ไม่ได้กดกล้องทิ้งไว้โอ้ยไอ้แง่ว ตัวใหญ่ดีนะ มันบินได้ปลาเผาเลยนะเมื่อกี้เห็นแกเดินมาอยู่จุดประทัดต้ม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 เนี่ยโอ้โห
โอ้โหดู
ดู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  ดูดู ดูเห็นตัวเลยดู
นี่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 
ดูดูโอ้โหกูว่าทำไมปลากูเงียบจังเนี่ยเอ้ย
โดเข้า
ผมว่าที่ขาดไอโด ตัวที่ขาดต้องเป็นไอโดแน่เลย จึ๊กเนี่ยเนี่ยมันขาดตรงขอนี่พอดีอ่ะ
มันมันมัน วิ่งวนมานี่
โอ้ดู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 เป็นคลื่นเลยโอ้โห มึงเกรงใจกูที่ไหนเนี่ย เฮ้ยก็ตกปลากินพืชปลากินพืชกัน อันนี้ก็ปลาล่าเนื้อผมว่าอยู่แม่งปลานิลกูหายหมด พอขึ้นไปปิดกล้องเอ๊ะมันยาวเลยขอปิดกล้องนะไอ้เหี้ยบอดมืดตึม โอ้ยกูเจริญพร เอาโดนแล้วครับโดนแล้วครับเอาแล้วว่าแล้ว เฮ้ยนิ่งๆว่าปลานิลแน่เลย
ใช่ไหมนะพี่ เออใช่ใช่ใช่
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนนิ่งๆเนี่ยนิ่งๆเนี่ยเออถ้ามันไม่พุ่งออกไปนี่นะ เฮ้ยหาว่าแล้ว
จะโตไม่โต
ตัวใหญ่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่ นี่ขึ้นมาแล้วเอ๊ะ เอ๊ะบ่อนี้ไม่น่ามีนะไซส์เนี่ย มันต้องมีไซส์ใหญ่กันหน่อยกัน
เฮ้ย อุ้ย
กินมันแรงดูดู ตัวตั้มยัง มาเข้ามา เออได้ละ นึกว่าจะไม่ได้โชว์เลยโหเปิดไหมเนี่ยดู
เปิดเปิดเปิด
โอ้
เปิดเยอะ
ยหาหลอนเว้ยวันนี้หลอนแต่ นี่ประมาณห้าขีดตัวเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ นี่นะเดี๋ยวเราจะบีบท้องมันนะครับปุ๊บเนี่ยมันก็จะอ้างว่า นี่ นึกว่าจะไม่ได้โชว์เลยโหได้โชว์อยู่ เดี๋ยวให้แม่ไปเผาไว้ตัวนี้ ไม่เอาเล็กไปเอาตัวใหญ่ไปงั้น ไอ้บู โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะครับพอดีผมก็มาตกในที่ของชาวบ้านเขานะครับผมซึ่งเป็นที่มีเจ้าของนะครับ ก็อย่างลุงบินเขาเป็นคนเช่าที่เนาะ เขาไม่ให้คนเข้ามาตกปลาเยอะหรือไม่ก็ไม่เป็นไปได้ไม่อยากเข้ามากันนี่ครับมันเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ โอเคนะผมก็เหมือนกันผมตกปลาผมได้ปลาผมก็เอาให้เขาสำคัญคือผมอยากได้คลิปนะผมจะเอาคลิปให้เพื่อนๆลุงบินได้ปลาผมได้คลิป จริงๆนะบ้านผมมีกันอยู่แค่สามคนปลาสองตัวกินไม่หมดนะอย่างนั้นผมก็ตกปลาผมก็แบ่งปันถ้าใครได้ปลาถ้าใครมีหมายตกปลานะอย่าให้ผมไปตกบอกนะผมไม่เอาปลาแต่ผมเอาคลิป <laughs> บอกอย่างนี้เอาไง เดี๋ยวเอาปลาให้ลุงบุญเอ้ยลุงนี่นะครับเดี๋ยววันนี้ผลประกอบการเอาให้ลุงบินนะครับผมเอากลับบ้าน
กินก็ไม่ละ
ผมให้ลุงบินตัวเดียวพอ ผมเอาไปสองตัวเดี๋ยวให้ดูนะหนึ่งตัวที่ว่าเนี่ยให้ลุงบินประมาณไหน <laughs> แต่ต้องเอาผ้านะลุงบินดูแขนผมเลย มันกินนิ้วผมอะ แล้วผมเอาขึ้นนะ โอ้โหอ้าวนี่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวให้ลุงบิน ผมมีแต่ผมได้สามตัวเนาะ แต่อีสองตัวนั้นน่ะไม่ได้ถ่ายคลิปลืมกด ไปเยี่ยวกลับมานะครับเนี่ยลุงบินผมบอกให้เขี้ยวมันคมเด้อ เนี่ยผมถลอกหมดเลย เนี่ยตัวนี้ผมให้ลุงบินนะครับผมเอากลับบ้านสองตัวให้ลุงบินตัวเดียวนะ ให้เจ้าของที่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวดูนะครับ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 นี่ อ่านี่นะครับ ตัวนี้นะอุ้ยอุ้ยหลุดปักมือด้วย ผมไม่เอาเลือดไม่ออกโทษที นี่นะครับผมให้ลุงบินตัวเดียว แต่ว่าเนี่ยแต่มันกัดมือผมอะ
ฮะกัดมือ
เออ
ผมเพิ่งรู้นะว่าปลานิลมันมีเขี้ยว ดูนะครับ เอ๊บนี่ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ลุงบินนะครับผมเอากลับบ้านแค่ตัวเดียวไอ้สองตัวให้ลุงบินตัวเดียวเอ๊ะมันไม่ปีกอ้าปีกนี่นี่นะให้ลุงบินนะตัวนี้นะครับ ผมเอากลับบ้านสองตัวเอาลุงบินใส่ซ่ารถไป
นาวรถใส่ไม่พอแล้ว
ดูเดี๋ยวให้ไปดูหน้าซ่ารถ นี่ ดู ดูเนี่ยเต็มไหมฮะเต็มโบ๊ะเลยนี่นะ ลุงบินนะให้ลุงบินไปตัวเดียวให้แค่ตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวนี่ตัวนิดเดียว โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมได้ไปสองตัวตัวเล็กๆนะฮะก็ไปทำกินที่บ้านนะครับผมอ่า ก็สรุปนะครับก็ได้ปลาทั้งหมดสามตัวเนาะที่ผมเอ่อโพสให้ดูนะครับที่ในคลิปนะครับผม ก็มีปลานิลใหญ่ๆนะเอ่อสองตัว ปลานิลประมาณสักหกขีดอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ก็ให้ลุงบินนะฮะเจ้าของที่เนาะเจ้าของที่เขามาดูแลตรงนี้นะครับ ผมก็เอากลับสองตัวนะครับซึ่งเสียดายมากเลยอ่ะผมนะบ่แล้วใจแท้ นะบ่แล้วใจเออไหนๆก็อุ้มมาแล้วบ่แล้วใจ บ่แล้วใจในภาษาไทย ภาษาไทยวันภาษาคำเมืองวันนี้ถือเสนอคำว่าบ่แล้วใจ บ่แล้วใจคือคำว่าคาใจ <laughs> ภาษาไทยคือคาใจ วันนี้คาใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> บ่แล้วใจนี่คือคาใจคาใจมาก อ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่ทริปหน้านะครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมบ้าบ้าบอๆกับลุงเลสะพายกันกับวันหยุดที่โอ้โหนี่อะไรก็ไม่รู้นะ คือไม่พร้อมมันออกจากบ้าน อ่ะอย่าลืมอ่ะใครอยากได้ทุนก็สั่งอยากได้อาหารก็สั่ง <coughs> ตลกตัวเองวันนี้ตลกมากแต่มีความสุขครับสนุกวันหยุดครับตกปลาได้กลับออกมาพักผ่อน วันหยุดครับโอ้ยสนุกแน่นอน หาได้เก็บหัวจริงๆตอนนี้มืดแล้วนะที่ผมอยู่เนี่ยมันมืดแล้ว เมื่อบานเถอะยังไม่ได้เก็บเลยสวัสดีครับนะอย่าลืมกด subscribe ลุงเลสบายกันเยอะๆนะครับลุงเลจะได้มี กำลังใจในการทำคลิป ให้เพี้ยนๆดูนะครับลุงเลสะพายคันโมโหสมคนชอบตกปลาสวัสดีงามๆเหมือนกัน ก็ควายอย่างนักมวย <laughs> ที่เป็นนักมวย อีกอะ